สวัสดีเพื่อนๆชาววิถีคนจะผอมทุกคนค่ะวันนี้หลังและรายการครัวคนผอมจะพาเพื่อนๆไปย้อนวัยทำลูกชิ้นหน้าโรงเรียนกัน แต่ลูกชิ้นหน้าโรงเรียนที่เราเคยกินเนี่ยมีแป้งเยอะมีสารบอแลกต่างๆวันนี้นะคะลูกชิ้นที่หลังจะทำเนี่ยเป็นอกไก่เป็นกุ้งและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยคือน้ำจิ้มรสแซ่บของเราโดยที่ตรงกับคอนเซปต์รายการของเราก็คือเปลี่ยนอาหารขยะให้เป็นอาหารที่มีประโยชน์นั่นเองใครนะคะที่อยากจะย้อนวัยไปกับหลังแล้วเนี่ยไปเริ่มลงมือทำกันเลยอันแรกนะคะที่หลังจะทำเลยก็คือลูกชิ้นอกไก่ล้วนๆวันนี้นะคะหลังจะใช้เป็นโถปั่นแบบนี้คือเราจะสามารถใส่ทุกอย่างลงไปในโถนี้ได้เลยและสำหรับใครนะคะที่ไม่มีโถปั่นแบบหลังแบบนี้หรือไม่มีเครื่องปั่นก็สามารถใช้เขียงอะทุกคนสับๆๆๆๆอย่างนั้นได้เลยปั้นเป็นลูกชิ้นได้เหมือนกันค่ะทุกคนมาเราจะเริ่มแล้วนะหลังจะใช้อกไก่ทั้งหมดสี่ร้อยกรัมหั่นเป็นชิ้นคือเราเอาไปแช่แข็งให้มันแบบเป็นเกล็ดน้ำแข็งนิดๆนะคะทุกคนเป็นชิ้นแล้วก็ใส่ลงไปเลยนี่แล้วหลังก็จะใส่น้ำตาลหญ้าหวานนะคะทั้งหมดหนึ่งช้อนชาเหมือนเดิมเลยทุกคนใครมีแบบผงแบบน้ำแบบเกล็ดใช้ได้หมดอันนี้ ต่อไปนะคะเป็นผงกระเทียมใช้ทั้งหมดหนึ่งช้อนชาเหมือนกันถ้าใครนะคะไม่มีผงกระเทียมแบบหลังก็สับกระเทียมใส่ลงไปได้เลยค่ะทุกคน อ่าหลังขอใช้ช้อน หลังก็จะใส่เกลือทั้งหมดครึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เราจะใส่พริกไทยทั้งหมดครึ่งช้อนชาเหมือนกันเพิ่มความแซ่บหลังจะใส่ผงฟูทั้งหมดหนึ่งช้อนชาเพื่อให้ตัวไก่ของเราเนี่ยชุ่มมีความฟูขึ้นมานิดนึงนะคะใส่ลงไปเลย และที่สำคัญทุกคนขาดไม่ได้เลยตัวนี้หลังจะใช้เป็นซอสหมักอเนกประสงค์ของใส่ใจตัวนี้นะคะลดน้ำตาลลดโซเดียมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีสารกันบูดด้วยทุกคนไม่มีผงชูรสใช้แทนซีอิ๊วน้ำมันหอยได้เลยค่ะทุกคนตัวนี้เลิศจบในขวดเดียวหลังจะใส่ทั้งหมดสองช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน และสุดท้ายนะคะหลังจะใส่น้ำเย็นทั้งหมดหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงก็ประมาณทั้งหมดหกสิบมิลลิลิตรนะคะราดลงไปเลยค่ะราดลงไปค่ะทุกคน หนึ่งสองสาม โอ้ว้าว อุ้ยกลิ่นไหม้เริ่มออกพอ เดี๋ยวหลังเนี่ยตักน้องพักเอาไว้ในถ้วยก่อนนะคะทุกคนแล้วหลังก็จะไปทำลูกชิ้นกุ้ง หลังไม่ได้ผสมหนังเข้าไปเลยนะคะเป็นอกไก่ล้วนๆเนื้อนี่เขาก็จะเป็นแบบก้อนๆแบบนี้เลยมีความเนียนเข้ากัน แล้วก็หลังตักออกหมดแล้วเดี๋ยวหลังจะเอาโถแล้วก็ส่วนผสมที่เราผสมไปเมื่อกี้ไปล้างก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาทำลูกชิ้นกุ้งกันโอเคค่ะทุกคนหลังก็จะใช้อกไก่ไม่เอาหนังสองร้อยสามสิบกรัมใส่ลงไปเลยจ้ะใส่ลงไปเลย
ทำไมลูกชิ้นกุ้งต้องใส่ไก่
ปกติทั่วไปเนี่ยลูกชิ้นกุ้งเขาจะใช้พวกมันหมูหรือว่าไขมันของสัตว์มาทำให้แบบว่านุ่มนวลเด้งดึงอะไรอย่างนี้แต่วันนี้หลังจะไม่ใช้เลยหลังจะใช้เป็นอกไก่ล้วนๆมาแทนไขมันอันนั้นนะคะแล้วก็หลังจะใช้กุ้งทั้งหมดสองร้อยกรัมกุ้งที่หลังใช้นะคะก็จะเป็นกุ้งที่แกะเปลือกตัดหัวเอาขี้ของมันออกเรียบร้อยแล้วนะคะใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน เกลือทั้งหมดครึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลยจ้า แล้วหลังก็จะใส่ซอสหมักของเราเหมือนเดิมเลยตัวนี้ใส่ลงไปทั้งหมดสองช้อนโต๊ะเหมือนกัน ขวดนี้นะทุกคนถ้าเปิดใช้แล้วเนี่ยต้องเอาใส่ไว้ในตู้เย็นด้วยนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยไม่มีสารกันบูดถ้าใครอยากจะสั่งซื้อเนี่ยก็ Shopee Lazada หรือว่า IG เพจ Facebook ได้เลยนะคะใส่ใจไทยแลนด์จ้าหลังก็จะใส่แป้งข้าวโพดทั้งหมดสองช้อนโต๊ะ แล้วหลังก็จะใส่พริกไทยครึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลยครับน้ำมันงาใส่ทั้งหมดครึ่งช้อนชาค่ะหลังจะใส่เพื่อเพิ่มความหอมถ้าใครไม่ใส่ก็ได้เหมือนกันนะหลังจะใช้ไข่ขาวทั้งหมดหนึ่งฟองมาเรามาแยกไข่ขาวไข่แดงกันครับนี่ทุกคนเดี๋ยวจะบอกว่าเทคนิคนี่เราใช้เปลือกไข่เนี่ยมันจะได้ง่ายอ่ะ นี่อ่ะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวไข่แตกเดี๋ยวไข่แตกอ่ะเทออกไปเทออกไป อ่ะแล้วก็ใส่ไข่ขาวลงไปเลยค่ะ มาค่ะทุกคนหลังจะเริ่มปั่นเลย อ่า โอเคค่ะทุกคนมีความเห็นนี่กุ้งกุ้งหอมมากเลยอ่าตักใส่ลงไปเลยนี่เนาะจะมีความแบบว่าเหนียวหนืดอะเวลาปั้นเป็นก้อนเดี๋ยวก็จะได้ปั้นง่ายๆนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวหลังเนี่ยจะไปปั้นน้องแล้วก็หย่อนน้องลงหม้อกันเป็นลูกๆใส่น้ำลงไปเราจะปั้นอกไก่กัน ใส่ลงไปให้หมดนี่เลย โอเค แล้วหลังจะเปิดแก๊สนะคะทุกคนตอนแรกนะคะให้ใช้เป็นไฟอ่อนเพราะว่าเราจะต้องใช้เวลาแบบตักทำม้วนทำเป็นกลมๆอ่ะเดี๋ยวน้ำเดือดไปจะล้นวันนี้หลังจะใช้เป็นช้อนเล็กนะคะเพราะว่าเราต้องการแบบขนาดไซส์ที่พอดีน่ารักกรุบกริบมินิมอลทุกคนนี่น้องเริ่มมีฟองแล้วโอเคหลังจะเริ่มปั้นแล้วนะคะหลังจะทำลูกชิ้นอกไก่ก่อนนี่หลังจะปั้นขึ้นมาเลยถ้าใครถนัดใช้มือก็ใช้ได้เลยนะคะแต่ว่าแนะนำว่าช่วงนี้ให้สวมถุงมือกันหน่อยนะ ปั้นเป็นวงกลม โอเคหลังจะหยอดลงไปเลย เจ๊แดง แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนจนหมด ทุกคนสมัยที่ทุกคนเป็นเด็กวัยประถมกันเนี่ยทุกคนกินอะไรกันหนอหน้าโรงเรียนเขามีอะไรขายกันบ้างอ่ะของหลังอ่ะมียำมีส้มตำถุงละห้าบาทจำได้เลย
ทำมากี่ปีละ
ป หกอายุ
สิบสอง
สิบสอง
ว้า
วุ้ย
ว้าแค่สิบปี
สิบที่ไหนสิบสองแล้วเนี่ย
อ๋อแก่
ไม่แก่จ้ะยังวัยรุ่นอยู่ ทุกคนเดี๋ยวหลังขอทำให้เสร็จก่อนดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูตอนที่หลังทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดไฟให้น้องเดือดพรุ่งพร่านกัน ทุกคนน้องก็เริ่มสุกแล้วดูดีเบียดกันขึ้นมาเลยอะเดี๋ยวหลังจากคีบลูกชิ้นนะคะไปใส่ไว้ในน้ำเย็นให้น้องเนี่ยเซ็ตตัวใส่ลงไป เหมือนลูกชิ้นในก๋วยเตี๋ยวเลยอะ
ทำไมต้องแช่ในน้ำเย็น
ให้น้องคลายความร้อนลงหลังจะเบาไฟสุดๆเหมือนเดิมแล้วเราก็จะมาตักกุ้งใส่ลงไปเหมือนเดิมเลยจ้ะ มาเริ่มค่ะโอ้อยากรู้สีลูกชิ้นกุ้งเป็นยังไงอ่ะจะออกเป็นสีส้มไหมอ่ะอ่าหลังจะหยอดลงไปแล้วเฮ้ยออกส้มอยู่นะเป็นเนื้อกุ้งแบบเล็กๆเป็นส้มๆเล็กๆ ทุกคนเดี๋ยวหลังจะทำให้หมดแล้วก็หลังจะใช้แรงงานเพื่อนให้เพื่อนมาช่วยปั้นก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่น้องเดือดเหมือนเดิมมาจ้ะ แล้วก็จะตักน้องไปคลายความร้อนในน้ำเย็นเหมือนเดิม คนเดี๋ยวเราไปเสียบลูกชิ้นกัน มาเสียบไม้กันดีกว่าจ้า หนึ่งไม้หลังจะเสียบสี่ลูกนี่ทุกคนเหมือนเปล่า วันนี้เราเปิดร้านครัวคนผอมลูกชิ้นอกไก่แถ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  นี่เป็นไงล่ะไม่ผสมแป้งเลยแม้จะย่างเดียวทุกคนเดี๋ยวหลังขอเสียบให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มรสแซ่บกัน ทุกคนมาเรามาทำน้ำจิ้มรสแซ่บกันดีกว่ามาเปิดแก๊สจ้า หลังจะใส่น้ำเปล่านะคะทั้งหมด สี่ร้อยมิลลิลิตร โอเคใส่ลงไปเลย <laughs> อันนี้แล้วหลังก็จะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะทั้งหมดหนึ่งร้อยกรัมหลังจะใส่ลงไปเลย ต่อไปนะคะเราจะใส่เป็นน้ำตาลหญ้าหวานทั้งหมดห้าสิบกรัมใส่ลงไปเลย แล้วก็คนนะคะให้น้ำตาลละลายรวมกันให้ดี เกลือทั้งหมดหนึ่งช้อนชาใส่ไปเลยค่ะทุกคนให้ไปตัดเค็มหวานเนาะหลังจะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ใส่ลงไป โดยสูตรทั่วไปเนี่ยเขาก็จะใส่น้ำกระเทียมดองกันด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าเราก็เลี่ยงที่จะไม่ใส่เนาะเราก็ใส่แค่เท่านี้นะก็อร่อยได้ค่ะ เคี่ยว น้องให้น้องเนี่ยมีความแบบหนืดขึ้นนะคะทุกคน ทุกคน น้ำจิ้มหลังก็เริ่มงวดแล้วก็ข้นเหนียวแล้วหลังจะใส่พริกลงไปเลยนี่วันนี้หลังใช้เป็นพริกแห้งแบบนี้แล้วก็เอาไปคั่วเลยถ้าใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากแต่ถ้าใครชอบแบบเผ็ดน้อยก็ใส่ลงไปน้อยๆไม่ต้องเยอะ ทุกคนหลังจะปิดไฟเลยนะจ๊ะ ทุกคนพริกมันเป็นแบบชิ้นเกินไปนะคะเดี๋ยวเราจะหั่นพริกเนี่ยใส่ลงไปด้วย ทยอยใส่ลงไป น้ำจิ้มมันจะไม่เยอะนะคะทุกคนถ้าใครต้องการได้มากกว่านี้อยากให้มากกว่านี้ก็เพิ่มสูตรกันเอาเนาะแล้วหลังก็จะใส่ผักชีแบบนี้ลงไป ทุกคนสมัยก่อนที่หลังเคยกินลูกชิ้นใช่ปะแบบว่าเขาจะมีแบบโต๊ะม้าแบบเข็นรถมาขายอย่างเงี้ยเนี่ยโต๊ะม้าเขาชอบเอาออกมาอย่างนี้ใช่ปะแล้วก็หั่นลงไปอย่างนี้เลยผักชีมันหอมทุกคนหลังก็เลยใส่ไปตั้งเยอะดูดิเห็นปะอันเนี้ยหลังจะคนให้เข้ากันก่อนหนึ่ง ราดบนลูกชิ้นนะทีเด็ดบอกเลยปาทุกคนอย่าเสียเวลาเรามาย่างลูกชิ้นกันดีกว่าไม่ไหวแล้วอะน้ำลายแตกแล้วปะ มาครับเรามาย่างลูกชิ้นกัน นี่วันนี้เราจะใช้เป็นกระทะกิวแบบนี้นะคะเป็นเส้นๆแบบนี้มาย่างกันเลยดีกว่า
เกินไปหรือไม่
เออ ว้าว แอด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 มีลูกชิ้นมาขายจ้าไม้ละสิบบาทยี่สิบบาทลูกชิ้นของเราเป็นลูกชิ้น healthy นะจ๊ะเด็กๆมาซื้อกันเร็วรับบทแม่ค้าทุกคนเรายังไม่ได้โชว์ผมเลยนี่เป็นไงเราไปทำผมมาใหม่เหมือนเจนนี่ป่ะบิชนานาซาโลตึ๊ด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  พอเลิกเล่นหลังจะตักน้ำจิ้มเนี่ยราดบนลูกชิ้นเลยมา ไอ้หลังราดเสร็จแล้วหลังจะชิมขอชิมน้ำจิ้มอย่างเดียวต่างหาก ไม่ทิ้งห่างนะจ๊ะจะบอกอร่อยแซ่บ มาเออหลังเอาลูกชิ้นกุ้งมาก่อนเลยเปิดตัวด้วยน้ำลูกชิ้นกุ้ง อืมเหมือนที่เราเคยกินเลยอร่อยอ่ะ เพื่อนๆมันนุ่มแล้วมันก็ไม่มีกลิ่นคาวกุ้งไม่มีกลิ่นเหม็นกุ้งเลยอร่อยมากมากต่อไปกินไก่ ทุกคนลูกชิ้นอกไก่ก็คือดีไม่ไหวมันมีความแบบนุ่มแล้วก็ดึงถ้าเป็นอกไก่ธรรมดาชอบมันจะฝืดคอแต่อันนี้กินไปไม่รู้สึกถึงความฝืดคอเลยส่วนน้ำจิ้มนะทุกคนหวานกำลังดีทุกอย่างกำลังดีหมดเลยแล้วหลังก็จะมามาลงคะแนนเสียงให้กับลูกชิ้นไก่หรือลูกชิ้นกุ้งหลังขอลงให้ลูกชิ้นกุ้งค่ะทุกคนแล้วก็ลงให้ลูกชิ้นไก่ด้วยกินสองอันเลยอร่อยเหมือนกันทุกคนอย่าลืมไปทำตามกันนะคะเฮ้ยเดี๋ยวนี้ชื่อเนี้ยไม่ค่อยแบบกดไลค์กดแชร์กันเลยอะหายไปไหนอะอย่าลืมนะคะทุกคนมาเป็นกำลังใจให้หลังในทุกๆคลิปกันด้วยนะมากดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์ก็ได้ทุกคนว่าอยากแบบอยากจะกินเมนูอะไรเดี๋ยวหลังทำให้หมดเลยจริงๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หลังกันด้วยนะ วันนี้หลังขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย